จังหวัดพิษณุโลกข่าวประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกปีที่ 3 แห่งการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยทรงดำ ตบลังพิกุล อำวังทอง จังหวัดพิษณุโลกกำหนดจัดงานครั้งนี้ขึ้นในค่ำวันที่ 3 มีนาคม 2567 ได้รับเกียรติจากนายภูสิทธิ์ สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับปลัดจังหวัดและนายอำเภอวังทอง ร่วมงานพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องชาวไทยทรงดำจากหลากหลายจังหวัดร่วมงานเป็นจำนวนมาก ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก มีชุมชนสืบเชื้อสายไทยทรงดำอพยพย้ายถิ่นฐานมาตั้งหมู่บ้านอาทิหมู่ที่ 2 บ้านวังพิกุล หมู่ที่ 3 บ้านดงช่อย หมู่ที่ 7 บ้านดงพลวง หมู่ที่ 8 บ้านวังสำโรง หมู่ที่ 9 บ้านตงไผ่ หมู่ที่ 10 บ้านตงจันทร์ หมู่ที่ 11 บ้านหนองตาสี หมู่ที่ 13 บ้านดงพลวง จากการย้ายถิ่นฐานในครั้งนี้ได้มีการนำเอาประเพณีและวัฒนธรรมของขาวไทยทรงดำทั้งภาษาพูดการแต่งกายการประกอบอาหารการละเล่นและพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของชาวไทยทรงดำที่สืบทอดต่อกันมายาวนานดังคำขวัญตำบลวังพิกุลว่าตำนานพันไม่ล้ำค่า กล่าวขานว่าบ้านวังพิกุล รุ่งอรุณาข้าวขจีแหล่งพื้นที่เกษตรกรรมไทยทรงดำสืบทอดต่อกันมาสำหรับในปีนี้ไฮไลท์ของงานมีการจักสานกระหมงมหาชัยชัยมหาโชคสุ่มพิทักษ์ทรัพย์ขนาดยักษ์ย้าย ซึ่งบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์และเครื่องมือในการทำมาหากินของชุมชนไทยทรงดำโดยการจักสานครั้งนี้ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจใช้เวลานานนับเดือนเป็นฝีมือของชาวบ้านในชุมชนและตั้งโชว์เป็นจุดเช็คอินเพื่อถ่ายรูปอีกทั้งงอในวันงานยังมีการตำข้าวเม่าที่เป็นประเพณีของชาวไทยทรงดำให้ผู้ที่มาร่วมงานได้รับชมกันจริงๆ บริเวณหน้างานลานอเนกประสงค์ติดกับโรงเรียนวะ ดัดหง่อยมตวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกและเชิญแขกผู้มีเกียรติเดินเที่ยวชมนิทรรศการต่างๆ ภายในงานรับชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมการฟ้อนรำแคนของชมรมไทยทรงดำตำบลวังพิกุลและชมการเล่นอินกรฟ้อนแคนจากชมรมไทยทรงดำแห่งประเทศไทยด้วยการจัดงานครั้งนี้นำโดยนางพีรการทองเชื้อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุลพร้อมผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและชาวไทยทรงดำตำบลวังพิกุลที่ร่วมกันจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปเพื่อร่วมส่งเสริมกิจกรรมงานประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไทยทรงดำขององค์กร หาระบริหารส่วนตำบลวังพิกุลจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนร่วมเที่ยวงานประเพณี สืบสานวัฒนธรรมไทยทรงดำขององค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุลตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวข้อมูลข่าวแดงสิงห์ลอประธานชมรมไทยทรงดำจังหวัดพิษณุโลกทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน